จากเป็นพื้นที่สวนผลไม้ ก็ยังมีแหล่งทรัพ
เป็นผู้กล่าวรายงานครับ ขอเชิญครับ
สิบเก้า ทั้งแปดอำเภอจะมีฝายต้นแบบ ผมเรียนท่านเพิ่มเติมว่าอำเภอหลังสวนได้วางระบบเป็นอย่างดี หลังจากทำฝายต้นแบบเสร็จแล้ว ท่านอำเภอได้วางแผนในการขยายเพิ่มเติมเต็มพื้นที่ ในโอกาสนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดได้พบปะให้กำลังใจพวกเราขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
โครงการที่สำคัญ ของทุกๆท่านเองนะครับ ผมเรียนว่าเป็นโครงการของทุกท่านเองนะครับ เพราะว่า โครงการนี้เรียนว่าพลิกขึ้นมา จากความที่พวกเราประสบปัญหา ในปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะเจอปัญหามากขึ้นกว่านี้นะครับดังนั้นเป็นตัวที่เราต้องมาร่วมกันทำแล้วก็พอมาเห็นฝายตัวนี้นะเนี่ยเขาบอกกันนะว่า ว่าจะมีปัญหานะ ถ้าเราทำนะครับ แล้วเราแก้ปัญหาได้นะเนี่ยเพราะความร่วมมือร่วมใจ ถ้าถ้าเราทำแล้วนะครับ อย่างที่ท่านรองผู้ว่าบอกว่าท่านนายอำเภอจริงๆก็คุยกับผมหลายทีนะ
ท่อเลยครับให้ถึงบนท่อเลยถึงสุดท้ายเลยครับต่อไปครับ ต่อไปครับ เอาด้านนี้เอาของแข็งแรงนะครับเดี๋ยวต้องมีคนลงน้ำนะครับ เชิญต่อครับไปถึงถึงสุดเลยครับท่านครับ แถวนั้นแหละครับแถวแถวแถวนั้นอ่ะเสื้อส้มครับเสื้อส้ม เสื้อส้มครับ ท่านเสื้อส้มอ่าวันชัยวันชัยที่มุมวันชัยที่มุมใส่ให้เต็มเลยมุมใกล้ต้นไผ่อะ โอ้ยเล็กแรงเล็กแรงเดี๋ยวมันเข้าหูอ่ะ ครับด้านนี้ขอหินใหญ่ครับด้านโน้นเล็กใหญ่ไม่ว่าใส่หมด ไม่ต้องกลัวหินหมดนะครับกำลังเคลื่อนจากโรงโม่ไปอีกสี่คัน ไม่ต้องห่วงนะครับ ให้มีกำลังใจ ผมจะขอแรงพวกเราร่วมมือร่วมใจแค่หินกองนี้ครับอีกสักครู่ผมจะใช้เครื่องจักรกลผมดำเนินการผมอยากให้ทุกคนกันครับแป๊บเดียวครับท่านครับช่วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดำเนินการต่อกับท่านนายอำเภอซึ่งท่านนายอำเภอก็มาอำนวย ทางด้านล่างนะครับด้านล่างส่งไปที่กำนันปรีชาก่อนเพื่อที่อัดที่มุมไม่ได้ก่อนนะครับ ครับท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังอยู่กับพวกเรานะครับและทุกฝ่าย ที่ผมไปดำเนินการท่านกรุณาไปเป็นกำนัน ท่านนายอำเภอก็อยู่กับเราแล้วก็วางแผนให้กับพวกเราทุกลำน้ำและขณะที่ที่ทำลักษณะอย่างนี้ครับท่านครับ ในการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับปปชทางชุมพรท่านกรุณามาให้กำลังใจพวกเราไม่ทราบท่านอยู่ ขอขอส่งต่อไปที่ท่านกำนันปรีชาก่อนนะครับไปที่มุมก่อนครับ ไปไปที่มุมก่อนลูกส่งต่อยาวไปที่สูงสุดท้ายก่อนครับ ไปล็อกมุมไว้ก่อนครับ ยังไงก็ล็อกที่มุมไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอ รถแมคโครวางที่แถวที่สามที่สี่แล้วมันจะกัดที่มุมนะครับ เดี๋ยวคันที่สองเข้ามา มามาแล้วทุกทุกข้าวมาคันที่สองทุกข้าวมา ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ทุก ครับถ้ายังไม่มีแรงส่งก้อนใหญ่ไปก่อนนะครับส่งก้อนใหญ่ไปก่อนเพื่อให้ท่านกำนันปรีชาอัดมุมไว้ ผม ผมดีใจครับทราบว่าฝ่าย